นี่ทุกคนดู เนื้อแบบดึ๋งดั๋งมาก แล้วก็เส้น แล้วก็น้ำข้นๆ คลั่กๆ นะทุกคน มากินกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ บรรยากาศคือดีมาก นั่งในห้องแอร์ไม่ร้อนเลยค่ะทุกคน เพลงก็เพราะ น้ำก็น่ากินมากทุกคน แฮปปี้ ราคาเนี่ยก็ประมาณ 100 กว่าบาทนะคะทุกคน ถ้วยนี้ อ่ะ เริ่มกินเลย ดูน้ำข้นมาก แต่ส่วนตัวรู้สึกว่าเค็มไปหน่อย
เนื้อนุ่มมาก
แก ด้วยความที่น้ำมันข้นมาก ก็คือมันเกาะเส้นดีมากเลย ฉันเทใจให้กับเนื้อเปื่อยที่สุดแก คือกินแล้วแบบ เอาจริงๆ นะ นึกถึงแบบ ถ้าเอาไปทำพวกต้มแซ่บอะไรอย่างเงี้ย แกฟินมากแน่เลย ฉันคงเลิฟมากๆ อันนี้ก็สั่งเป็นน้ำองุ่นเคียวโฮนะคะทุกคน ก็ฟีลเหมือนกับน้ำองุ่นในเซเว่นเนาะ นี่พ่อกินเกลี้ยงเลยนะคะ แม่ซื้อแกงฮังเลกลับบ้านด้วย ยังไงก็แวะมาลองชิมกันได้นะคะ ที่ร้านเฮือนสุรางค์ค่ะ อาหารเขาก็อร่อยใช้ได้เลย แล้วก็แถมยังนั่งสบายด้วยค่ะ